สวัสดีครับ JeansZa ครับวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาชมกางเกงยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับเป็นกางเกงยีนมือสองครับป้ายประเก็นนะครับเป็นโลโก้ม้าใหญ่ครับล็อต ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามศูนย์ แอล สามศูนย์ นะครับตรงบริเวณป้ายฉีกนี้นะครับก็ระบุ ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามศูนย์ แอล สามศูนย์ ตรงกันนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับนะครับ lace tab ยังคงอยู่ครบนี่ครับรายละเอียด lace tab ติดไว้นะครับครบสมบูรณ์ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีรอย fade นะครับอย่างสวยงามเลยเป็นรอย fade หนวดแมวตรงนี้เป็นรอย fade หนวดแมวนะครับซึ่งส่วนใหญ่เวลาคนที่ชอบปั้น fade นะครับอยากให้มี fade ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นงานออกเซอร์ๆนะครับมีรอยขาดตรงบริเวณหน้าขาด้านขวานะครับเป็นลักษณะขาดแบบนี้นะครับผมว่าเป็นความตั้งใจของคนที่ใส่ใส่แล้วนะครับมีความตั้งใจอยากทำกางเกงยีนตัวนี้เป็นเซอร์ๆนะครับมี fade บริเวณหน้าขาด้วยนี่ครับ fade หน้าขาส่วนผ้านะครับยังคงสวยงามสมบูรณ์นะครับปลายขาเป็นเกลียวเชือกนะครับ fade เกลียวเชือกสมบูรณ์เลยตะเข็บไม่ค่อยมี fade เท่าไหร่นะครับตะเข็บแต่ว่าตะเข็บเปิดนะครับมาดูด้านหลังครับด้านหลังก็มี fade นะครับนอกนั้นก็ไม่มีรอยปริขาดนะครับนะครับยังคงแน่นสมบูรณ์นะครับเป้านะครับข้างล่างกระดุมสามเมตรนะฮะอันนี้กระดุมบนนะครับรวมแล้วกระดุมสี่เมตรครับโดยปกติเราจะพบกระดุมห้าเมตรนะครับตัวนี้กระดุมสี่เมตรเรามาดูนะครับงานตัวนี้ตรงบริเวณขอบกระเป๋านะครับก็จะมีรอยลักษณะนี้ครับเป็นงานเซอร์ๆเลยหมุดย้ำนะครับทองแดงด้านหน้าและด้านหลังนะครับป้ายแคร์ระบุ Made in Mexico นะครับงานตัวนี้เป็นงานผลิตที่เม็กซิโกเรามาดูนะครับตัวนี้เป็นห้าศูนย์หนึ่งนะครับระบุห้าศูนย์หนึ่งรหัสผ้าสองสองสี่สี่ครับการผลิตนะครับในสัปดาห์ที่สี่สิบหกปีสองพันสิบหกรหัสโรงงานสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับเม็กซิโก ดับเบิลยู สามศูนย์ แอล สามศูนย์ครับครับก็ตรงกับป้ายประเก็นเลยนะครับกระดุมสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับนี่ครับกระดุมมีหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งตรงกับป้ายแคร์ครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับได้สิบเจ็ดคูณสองเข้าไปเป็นสามสิบสี่ครับเอวสามสิบสี่เลยครับนะครับสามสาม สามสี่ใส่ได้ครับสามสองผมว่าสามสามกำลังดีนะครับเอวขยายขึ้นมาครับรหัสผ้าตัวนี้นี่ครับจากเป้าผมวัดได้สามสิบเอ็ดนะครับความยาวปลายขาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับปลายขา เจ็ดจุดห้า นิ้วปลายขาครับปลายขายังคงสวยสมบูรณ์นะครับเป็นเกลียวเชือกเลยเฟดเกลียวเชือกนะครับนี่ครับปลายขาก็จะมีเซอร์นะครับมีรอยขาดตรงนี้ นะครับ ถ้าใครสนใจกางเกงยีนตัวนี้นะครับก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับก็จะพาไปที่อยู่ของกางเกงยีนตัวนี้ที่เว็บไซต์ JeansZa นะครับแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ